อย่างเช่นแบบเนี้ยพันธุ์อย่างนี้ใช่ไหมคะ ตอนคืนมันเย็นมาก ตอนเช้ามันก็หนาวแล้วกลางวันมันก็พีคร้อนมันแตกไหมคะที่นี่เลยถามเหมือนกันไหมใช้อะไรแก้ไขคะ
มีบ้างเหมือนกันครับ
แตกที่ลูกใช่ไหม
แตกเลยค่ะ
ครับ
ต้นแตกก่อนแล้วลูกแตกตามด้วยสภาพอากาศเหมือนกันไหม
วิธีแก้ไข ลูกแตกกับต้นแตก
ถ้าเกิดจากสภาพอากาศไม่มีวิธีแก้ไขครับ ครับ แต่โดยมากจะเป็นที่นี่ที่แตกก็เป็นสภาพอากาศครับ
น้ำ
แล้วก็ให้น้ำเยอะ
กับน้ำนะส่วนใหญ่ที่ผลเมลอนส่วนใหญ่ที่แตกเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องจากการได้รับน้ำเยอะเกินไป
ให้น้ำเยอะ ครับ อีกตัวหนึ่งคือเกิดจากแมลงเข้ายอดแล้วทำให้ลูกแตกก็มีครับ มีหลาย
อันนี้ที่เราวิเคราะห์ที่สวนเรานะคะ
อย่าง ครับ
แต่ถ้าเป็นต้นแตกนี่นะเป็นโรคนะคะ
เป็นโรคถ้าต้นแตกเป็นโรค
เขาเรียกโรคต้นแตกยางไหล
ครับ ไอตัวนี้ไม่ค่อยเจอครับ
อันนั้นน่ะคือยางมันจะไหลอ่ะมันจะเห็นเหมือนเป็นสีน้ำตาลนะคะอันนี้คือโรคนะคะต้นแตกยางไหลต้องพ่นยานะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นโรคที่จัดการได้ค่อนข้างยาก
ก็มีบ้างครับ
คือถ้าจัดการไม่ได้มันจะเสียหายทั้งแปลงเลยแล้วก็จะลาม
เกิดจาก ให้ยาผิด ที่โรงเรียนก็มีครับ
ค่ะคราวนี้
มีอยู่ ครับ
มาจาก มันหลายอย่างคือการปลูกเมลอนเนี่ยสิ่งที่สำคัญอันดับแรกก็
ถ้าหน้าบ้าน
ถ้ากลางแจ้ง
คือเรื่องของพันธุ์นะคะต้องให้ความสำคัญนะคะ
แจ้ง
เราต้องเลือกพันธุ์ ที่ดีอ่ะ เมลอนต้องเลือกพันธุ์ที่ดีแล้วก็ห้ามใช้คือบางคนไปปลูกอ่ะ ไปใช้เม็ดจากที่เราไปซื้อจากตลาดอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้นะคะ เราจะต้องใช้เม็ดจากตัวที่เขาทำขายซึ่งหนึ่งความแข็งแรงสูงโอกาสกลายพันธุ์ยาก แล้วก็เราก็จะได้ผลผลิตตามที่เราต้องการแต่ถ้าเราใช้เม็ดจากที่เราซื้อจากตลาดอะค่ะ แล้วมาเพาะเนี่ย มันจะเปลี่ยนแบบ โอ้โหมาหลากหลายมากเลยค่ะไม่รู้กี่สายพันธุ์กี่ร้อยตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นน่ะตรงนี้คือเราต้องยอมที่จะจ่ายแต่คราวนี้เมลอนเนี่ยเป็นพืชที่มีเมล็ดพันธุ์แพง
อันนี้ใช้เมล็ดพันธุ์ของ บริษัทอะไร
อันนี้ปลูกของอะไร
มีหลายสายพันธุ์นะคะอย่างเช่นเนื้อเขียวเมลอนนะคะ
เอาติด
ก็มีกินเน็ต778ค่ะ
ของเพื่อนเกษตรกรนะคะพันธุ์นี้
ค่ะแล้วก็เนื้อส้มก็พอร์ตออเรนจ์ค่ะ
เพื่อนเกษตรกรเหมือนกัน
ค่ะแล้วก็ การแจ้งก็มี KT51 ด้วย
อันนี้ของอะไรตะวันต้นกล้า
ของสวนไทยค่ะ
อ๋อใช่
KT51 คือเนื้อสีเขียว ค่ะแล้วก็สีส้มก็เอมี่47ของสวนไทยแล้วตอนนี้มีพันธุ์ใหม่คือจัมโบ้114เนื้อเขียวเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
อันนี้ของ
อันนี้สวนไทยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
จัมโบ้114เขาแนะนำมาว่าช่วงหน้าหนาวลูกเมลอนจะไม่ค่อยขยายมันจะเละเราก็เลยเปลี่ยนมาเพิ่มอีกหนึ่งสายพันธุ์คือจัมโบ้114น้ำหนักจะได้ใหญ่ขึ้นเวลาปลูกแล้วเมลอนจะไว้แค่ลูกเดียวไงคะเราก็อยากให้ได้ผลผลิตได้ราคาก็เลยอยากได้ลูกใหญ่ๆเลยเอาพันธุ์ใหม่เนี้ยมาลอง แล้วก็มีสีทองก็คือ ตอนนี้ใช้ของตะวันต้นกล้าสวีทดี162หวานอร่อยง่ายค่ะ แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็ปลูกเหมือนกันคือของสอนแดง ก็คือกนกการ ก็เป็นเปลือกนอกสีเหลืองอะค่ะที่เราเรียกสีทองเนื้อในสีส้มค่ะ
เปลือกเหลือง
ก็จะปลูกหลักๆสายพันธุ์แค่ที่ตามที่บอกเนี้ยค่ะ
ราคาเมล็ดพันธุ์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะ แล้วแต่สายพันธุ์
ถ้า แล้วแต่สายพันธุ์ถ้ากินเน็ต
โดยประมาณก็
78ก็ประมาณแค่บาทกว่า
อันนี้ก็คือจะเป็นพันธุ์กินเน็ต78กับตัวพอร์ตออเรนจ์กินเน็ตนี่จะเป็นเมลอนเนื้อเขียวนะคะซึ่งเป็นพันธุ์ที่นิยมในเชิงการค้าแล้วก็มีการปลูกกันแพร่หลายมากที่สุด
ตอนนี้ห้างก็ชอบมากเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นพันธุ์ที่ทำความหวานง่าย
ค่ะแต่ต้องให้ได้ความหวาน14บิก
ค่ะ
ผลสวยแล้วก็น้ำหนัก ก็ให้อยู่ในไซส์ของห้างที่คนทั่วไปชอบก็คือ
ค่ะ
1.5 ถึง 2.5 ที่ว่าทำราคาได้ดี
แล้วถ้าเป็นเมลอนเนื้อส้มก็จะเป็นพอร์ตออเรนจ์อันนี้ก็คือของเพื่อนเกษตรกรเหมือนกันคือเขาทำตลาดมานาน แล้วก็เกษตรกรนิยมใช้ด้วยความที่เป็นพันธุ์ที่มีความโดดเด่นอย่างที่บอก
ราคาก็ไม่แพงด้วย
คือ ราคาเมล็ดพันธุ์ถูก
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นบางพันธุ์ของสวนไทยเท่าไหร่นะ3
3 บาท
บาท
ค่ะ
หรือว่าเป็นเมลอนญี่ปุ่นคิโมจิเท่าไหร่นะน้องกอยเคยปลูกไหม
10 บาท <laughs> 10 บาท
แล้วเราคิดดูว่า 30-40 บาทอะถ้ามันไปไม่ถึงอะค่ะ
โอ้โหถ้าไม่สำเร็จ <laughs> ของเม็ดเดียวถ้าไม่สำเร็จ
ใช่ถ้ามันไปไม่ถึงอะค่ะมันหมดไปแล้วจากตรงนั้น คราวนี้เรามาดูว่าคือต้นพันธุ์เมลอนเนี่ยเวลาเราคำนวณการลงทุนนะคะ1ต้นลงทุนประมาณเท่าไหร่ เราตี30ได้ ประมาณเท่าไหร่
12 บาท
12 บาท
สำหรับเชี่ยวชาญเลยครับ
12 บาทแต่ถ้ายังไม่เชี่ยวชาญก็ อาจจะสัก20 บาท
25 20
ใช่กินครับกิน
มันจะขึ้นอยู่กับว่าในรอบนั้นนะคุณเจอโรคแมลงเยอะแค่ไหนคุณเจออุปสรรคเยอะแค่ไหน
ใช่
ประมาณนี้นะคะคือไอตัวโรคแมลงมันจะเป็นตัวที่จะชี้ว่าการลงทุนรอบต่อต้นมันจะเยอะแค่ไหนอะค่ะ แล้วเวลาขายก็คือเมลอน1ต้นคือ1ลูก1ต้นคือ1ลูกนะคะลูกหนึ่งประมาณ โล
โลครึ่ง
ประมาณ1 กิโลครึ่งนะคะ
กำลังดีเลยค่ะ
ราคาแมสหมายความว่าในการปลูกเป็นเชิงการค้าที่เขาปลูกเป็นทั่วๆไปแล้วขายตลาดขายส่ง จะอยู่ที่ประมาณ 35-40 เนาะ
ค่ะ
หน้าสวนนะคะคือราคาหน้าสวน จะอยู่ประมาณนี้นะ
แต่ถ้าบนห้างน่าจะ100 กว่าเนาะค่ะ
อันนั้นคือราคาขายปลีกคราวนี้ในส่วนของราคาที่ซัพพลายเออร์ส่งห้าง
<laughs>
ก็จะแตกต่างกันไปเขาก็จะได้อยู่ประมาณสัก60 บาท ต่อกิโลค่ะ ต่อกิโลนะคะ อันนี้คือเมลอน พอเราคำนวณผลตอบแทนเนี่ยมันก็จะเยอะพอสมควรนะ เพราะว่าลงทุนแค่เราตีว่า 20 บาท แต่ว่าต่อหนึ่งต้นเนี่ยมันโลครึ่งอ่ะ แต่โลละ40ละ เพราะฉะนั้นเมลอนหนึ่งลูกก็จะประมาณ60ถูกไหมคะ ก็ได้เยอะนะ 30 บาท เมลอนหนึ่งไร่มัน 3,000 ต้นอ่ะ มันก็เกือบแสนละ ในระยะเวลาแค่3 เดือน นี่ด้วยตัวเลขนี้แหละที่ทำให้คนที่สนใจที่จะลงทุนปลูกเมลอน นอกจากเสน่ห์อย่างอื่นนะ อาจจะแบบว่าคนแบบโอ้โหแบบลายสวยไปกินในห้างแล้วแบบราคาแพง อะไรประมาณเนี้ย คนหลงเสน่ห์เมลอนเพราะตรงนี้มากกว่าราคานะ อันนี้ค่ะ
ได้ชิมกันบ้างยังคะ
ว่าไงคะ ไม่ต่างนะ ไม่ต่างค่ะ
วิธีปลูกวิธีดูแลเหมือนกันค่ะวิธีปลูกวิธีดูแลเหมือนกัน778ค่ะที่เมื่อกี้
ก็คือกินเน็ต 778
กินเน็ตค่ะ บางคนก็เรียกกินเน็ต
มีเม็ดอยู่ไหม
เมล็ดหมดเกลี้ยงเลยค่ะกินเน็ตมีแต่สายพันธุ์เมล็ดกันนะคะ
เหรอ อย่าลอง10 ต้นอ่ะ
เราก็ จะนับแบ่งขาย
เราไม่หาข้อมูลอินเทอร์เน็ตแล้วค่ะวันนี้เรามาหาข้อมูลจากประสบการณ์จริงซึ่งโอกาส
เราใช้ในโรงเรือนผสมด้วยคนผสม
ในโรงเรือนต้องช่วยผสมนะคะ
ต้องช่วยผสมแต่ละกลางแจ้ง
คือ
ผึ้งชันลงผึ้งชันลงยังไม่ใช้ในโรง
ใช้ผึ้ง
ยังไม่ได้ลอง
ค่ะ
ผึ้งชันลงยังไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ยังไม่เคยทดลองค่ะใช้คน
ค่ะ
คำถามที่สอง เจอไวรัสบ้างหรือยัง
เริ่มมีบ้างแล้วครับตอนนี้
โดนแล้ว
เพราะบางทีเปิดประตูไว้เนาะ
ในโรงนอกโรง
ช่วงตัดอ้อยนี่ เพี้ยไฟเยอะก็จะเจอไวรัสบ้างนิดหน่อย
เพราะเราติดใกล้เคียงนะคะ
ไม่ถึง10%
แต่เดี๋ยวเป็นเยอะๆก็จะหาก็จะมีวิธีแก้
ใช่ใช่นี่ ตอนนี้เราแก้ได้แล้วครับพอเราเริ่มมีอาการเราก็แก้ อยู่แล้วครับไม่เป็นไร
ใช้ยาคุมหมด
แก้ด้วยวิธีไหนบอกหน่อย
ยา
ครับ
ละ
แบ็กโมซ่า
แบ็กโมซาไอสกิ้งนะ
บวกไฮซันกิ้ง
อันนี้ยาหนึ่งขายเองนะติดต่อหนึ่งได้นะใคร
ติดต่อที่คุณหนึ่งครับ
อันนี้เรื่องจริงค่ะอันนี้เรื่องจริงเริ่มต้นเลยเมื่อก่อนเนาะที่เรายังไม่เคยเจอกันพอเรามาเจอกัน
มีปัญหาไวรัสอ่ะ
ก็
ด้วยยาแบบเนี้ย
ลดไปได้ลดปัญหาไปได้เยอะครับ
จริงๆเมื่อก่อนหนึ่งก็ไม่รู้จักเขานะเราเจอกันเพราะว่ายาค่ะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
เราก็เลยมาเจอกัน
ครับ
<laughs> แล้วก็เที่ยว
แมลงครับ
ก็คือปัญหาเพี้ยไฟคราวนี้ในส่วนของตัวระบบน้ำก็คือเป็นระบบน้ำหยดนะคะอย่างที่บอก แล้วก็การเพาะเมล็ด อันนี้คือต้องให้ความสำคัญนะ เพราะว่าเมล็ดแพงอย่างที่บอก
ครับ
ต้องสมบูรณ์ตั้งแต่เมล็ดที่ทำเป็นต้นกล้าเพื่อที่จะเอาไปปลูกในโรงเรือนนะคะต้องให้สมบูรณ์ตั้งแต่ต้นตั้งแต่แรก
ค่ะ ค่ะการเพาะเมล็ดใช้มีเดียใช่ไหม
ใช้มีเดียกับดิน
ต้องเป็นมีเดียนะคะ
พีทมอสค่ะ
เขาเรียกมีเดียก็คือตัว peat moss นะคะจะมีขายทั่วๆไปจริงๆรายละเอียดตรงนี้หนึ่งจะเขียนไว้ในเอกสารละ
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะให้ไปเที่ยวชม
อันนี้ก็คือเราต้อง
แต่ว่าร้อนหน่อยนะคะ
ร้อนหน่อยไกลหน่อย
ใช้ตรงนั้นแต่คราวนี้
<laughs> แต่ได้เห็นของจริง
ถ้าในกรณีที่น้อยๆเราใช้อย่างอื่นเพาะได้เป็นดินทั่วไปก็ได้เพราะว่าเราไม่ได้ทำเชิงการค้าแต่เชิงการค้านี่คือมันต้องงอกทุกเม็ดไง
ตอนนี้มีเมล็ดพันธุ์ที่บ้าน ที่บ้านตอนนี้เหลือของจัมโบ้นะ
นะคะ แล้วในส่วนของตัวการให้
จัมโบ้ 114
ปุ๋ยเนี่ยเราก็จะให้ผ่านระบบน้ำหยดเลย
ยังไม่มา
เราให้ปุ๋ยทุกกี่วัน
ก็ทุกวันครับ
เมลอนต้องให้น้ำทุกวันนะคะ
ก็พร้อมกับให้น้ำ
แล้วก็ให้ปุ๋ยทุกวัน
ให้พร้อมกัน
ค่ะพร้อมกันไปเลยแต่ว่าบางที่ระยะการให้ปุ๋ยก็อาจจะห่างกว่านี้อาจจะวันเว้น2วันวันเว้นวันแต่ต้องไม่เกินนี้นะคะ
ใช่ ครับเว้นวันได้ครับ
ค่ะประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นค่ะ
ครับ
มีสูตรอะไรบ้างคะ
ก็สูตรรองพื้นด้วย16 16 3ตัวครับ
อันนี้ก่อนปลูกนะคะก่อนที่เราจะคุมแปลง
ก่อนปลูก
แล้วก็ปลูกไปแล้ว3วันก็ให้สูตร20
คุมผ้ายาง
20 20ครับ
23 ตัว
ครับไว้
เราทำ
ทำตัวดูด
ตัวดูดปุ๋ย
เขาจะเรียกว่าตัวเวนจูรี่
ครับ
เวนจูรี่มันจะเป็นตัว
ดูด
ดูดปุ๋ยอะค่ะถ้าเป็นเชิงการค้าเขาจะต้องทำแบบนี้แต่ถ้าเราปลูกน้อยๆอะเราสามารถที่จะผสมแล้วก็
ดูด
ลดเอาก็ได้
ลดเอา ครับ
ตักลดเอาแป๊บเดียว
ใช่
ประมาณอย่างเช่นสี่โรงเรือนของเรา
อืมต้นละ 0.2 กรัม
จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ไล่ไล่ไล่
ไล่ขึ้นไปตามอายุค่ะ
ครับ
0.2 กรัม 0.4 กรัม 0.5 กรัม ไปจนกระทั่งถึง สูงสุดเท่าไหร่กิโลหนึ่ง8 ขีดเขาจะอยู่ประมาณนี้แหละ ในส่วนของปุ๋ยเมลอนนะคะต่อ อันนี้คำนวณต่อต้นนะคะ
ต่อต้น ต่อต้น
เพราะฉะนั้นเวลาการให้ปุ๋ยเนี่ยหลังจากที่เรารู้ปริมาณปุ๋ยต่อต้นเราก็มาคำนวณเลย
ว่าเรา
ว่าเราปลูกกี่ต้นคูณไปเลยค่ะ แล้วชั่งปุ๋ย นะคะแล้วเราก็ให้ตามนั้นผสมน้ำตามนั้นเลย แต่ของทั่วไปถ้าเป็นปลูกเชิงการค้าเนี่ยเขาเป็นระบบเวนจูรี่คือดูดมาเลย ดูดปุ๋ยมาแล้วก็น้ำจะมาจากข้างหลังเขาเรียกน้ำมาจากหลังปั๊มเนาะ
ครับ
เหมือนได้ล้าง
ตัวเวนจูรี่จะอยู่หน้าปั๊ม เดี๋ยวจะเข้าไปดูในแปลงพอตัวดูดปุ๋ยเนี่ยดูดปุ๋ยขึ้นมาหน้าปั๊มน้ำก็จะไปดันปุ๋ยออกไป ทั่วแปลงอะค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นระบบที่เราทำในปริมาณมากนะคะ
แต่ถ้าพูดถึงตอนก่อนจะตัดไปขายหรือทานได้เลยอ่ะอันนั้นต้องงดน้ำด้วยนะคะ
ค่ะ
งดน้ำด้วย
เพื่อให้หวาน
งดน้ำประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ใส่0050เพิ่มความหวาน
เมลอนเป็นพืชที่ต้องถ้าคือมันจะออกดอกตามอายุคืออายุประมาณ 28-30 วันเมลอนจะออกดอกโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นนะถ้าคือพอเราไปปลูกแล้วแบบบางคนอาจจะดีใจว่าอุ้ยเมลอนเราออกดอกแล้วต้นเท่าหัวเข่าก็ออกดอกแล้ว อันนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันออกดอกตามอายุ เราจะต้องดูแลให้มันโตจนกระทั่ง คือถ้า30 วันนี้มันจะต้องขึ้นบนข้างบนแล้วนะ
แล้ว
คือท่วมหัวแล้ว
ต้องเปลี่ยนปุ๋ยไหมครับตอนออกดอก ต้องเปลี่ยนสูตรปุ๋ยไหม
ก็เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเป็น
ใช้20 10 30
ก็คือให้ตัวท้ายสูง20
10
20 10แล้วก็30
ครับ ครับ
หลังจากออกดอกแล้ว
แล้วอะไรต้องมีพวกอะไรคุณธาตุอะไรไหม
อ๋อต้องพ่นอาหารเสริมใช้แล้วมันก็แคลเซียมโบรอน
อ๋อใช้แคลเซียมโบรอนครับ
จะเป็นตัวหลัก
ช่วงติดลูกแล้ว
ค่ะ คือก็จะช่วยให้ดอกมันสมบูรณ์มากขึ้น
เดินชมบรรยายในแปลงเถอะเดี๋ยวไป
โอ้พี่บรรยายในแปลงไม่ไหวเชื่อหนึ่งต้องจบตรงนี้แล้วไปเดินดูแล้วสนใจเฉพาะจุดนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไปดูแปลงจริงดีไหมครับจะ
ไม่เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะร้อนมาก
ใครมีคำถามค่อยถาม
จะร้อนค่ะ
มันจะร้อนเดี๋ยวเอาตรงนี้เลยอีกนิดเดียวค่ะคราวนี้เมลอนน่ะตัวที่ยากที่สุดก็คือการริดแขนงนะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการจัดการที่ละเอียดอ่อนแล้วจะทำให้หลายคนท้อแต่หลายคนที่ปลูกใหม่จะไม่รู้นะคะ คือปลูกแล้วโดดๆขึ้นมาเลยอ่ะไม่ได้นะคะการริดแขนงเนี่ยจะมีความสำคัญมากกับการเจริญเติบโตของเมลอนยิ่งคุณริดแขนงเร็ว คืออาหารจะไม่ไปถูกเลี้ยงที่แขนงแขนงก็คืออยู่ตรงยอดที่มันจะออกตรงซอกใบอะค่ะเมลอนจะมียอดออกตรงซอกใบทุกซอกใบนะคะ
ต้องริดออก
ต้องริดออกให้หมด
เอาไว้9 ถึง 12
ตั้งแต่แรกเลย เราริดไปจนกระทั่งมาไว้ลูกหนึ่งลูก อันนี้คือเขามีการศึกษากันมาแล้วค่ะว่าที่แขนง9ถึง12คือตำแหน่งการไว้ลูกที่ดีที่สุด
ริดหมดเลยจะเอาไว้9ถึง
ของเมลอนนะคะเราก็จะริดพอเราริดไปถึง9ถึง10 9ถึง12เราเว้นไว้ก่อนเราริดต่อนะคะจาก13ไปจนกระทั่งถึง25พอถึง25ก็
เด็ดใบทิ้งเด็ดใบทิ้ง
เด็ดยอดเขาเรียกว่าเด็ดยอดทิ้งเพื่อจะหยุดการเจริญเติบโตของมันนะคะ
เด็ดยอดทิ้ง พอเราริดไปถึง 25เราก็เด็ดยอดทิ้ง
เพราะว่าถ้าเกิดไม่งั้น อาหารเนี่ยจะถูกส่งไปที่ยอดหมดเลยแต่ถ้าปลูกในโรงเรือนบางคนเขาจะไว้สูงนะ
ค่ะ
บางคนเขาจะไว้แบบข้อที่20อะไรงี้ก็มีเหมือนกัน ประมาณนั้น
มันติดยากอะเนาะ
คราวนี้
9 ถึง 12ใช่ไหมครับ
9ถึง12ค่ะ
ตัดยอดที่ว่า25
25ค่ะ
พอที่25
พอขึ้นไปไล่ไปเลยนับข้อไปเลยค่ะ25เราก็ตัดเลย
13 ถึง 24
ก็เด็ดออกค่ะ
เอาไว้9ถึง
เด็ดต่อพอเรา9ถึง12เสร็จแล้วเราเด็ดต่อนะคะ เด็ดแขนงไม่ใช่เด็ดยอด
ริดกันไหน
เขาเรียกริดแขนง คือตรงในเอกสารเนี่ยหนึ่งจะมีรูปแล้วก็จะมีบอกตำแหน่งอยู่ว่าตำแหน่งที่จะต้องริดการริดแขนงยิ่งเร็วยิ่งดีนะคะ
เมื่อกี้นี้ ที่เขาถามเกี่ยวกับผสมเกสร
อ๋อผสมเกสรก็คือถ้าในแปลงลงกลางแจ้งไม่ต้องช่วยผสมนะคะเพราะว่าทั้งลมทั้งอะไรเนี่ยคือลมมันพัดเนี่ย
ใน โรงเรือน
คือเมลอนจะมีตัวดอกตัวเมียกับดอกตัวผู้นะมันแยกกัน
ค่ะ
คือดอกตัวผู้ก็คือดอกที่มันขึ้นตามลำต้นนะคะเดี่ยวๆอ่ะอันนั้นคือดอกตัวผู้นะคะ ที่มันจะขึ้นตามต้นอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปในแปลงมีอยู่ไหม
มีค่ะ
ก็จะเห็น
มีค่ะมีแปลง อยู่ต้นเดียวกันค่ะ
ใช่ค่ะ คราวนี้ดอกตัวเมียเนี่ยดอกตัวเมียมันจะเป็นแขนงที่ออกมา ดอกตัวเมียก็คือจะออกที่แขนง
เราก็เด็ดมา
ที่แขนงตรงนั้นอ่ะแล้วก็จะมีตุ่มๆอ่ะออกมา เพราะฉะนั้นตัวที่เราไว้ลูกก็คือ9 ถึง 12นั่นน่ะคือดอกตัวเมียที่เราไว้เพื่อจะให้เจริญเติบโตต่อไปเป็นลูกนะคะ คือเราไว้ตรงนั้น แต่ถ้าในโรงเรือนซึ่งไม่มีลมลมไม่พอค่ะ ไม่มีลมต้องช่วยผสมนะคะ คนต้องเดินผสมทุกต้นค่ะ
ค่ะทุกต้น
ทุกต้นนะคะในโรงเรือน
บางทีบางต้นก็ออกไม่พร้อมกัน
ผลไหมครับ เวลาที่จะผสม
ช่วง
ช่วงเวลาที่
เช้า
เช้าดีที่สุดเพราะว่ามันคือเกสรเนี่ยมันจะเหมือนอย่างอื่นนะเนาะคือมันจะมีเกสรตัวเมียอยู่ไอ้ตรงนั้นอ่ะเป็นเมือกเมือกอ่ะ
เช้าค่ะ
พอร้อนๆมันก็จะแห้ง
ตัดยอดทิ้งก่อน 25
ค่ะ ประมาณนั้นอันนี้ก็คือความแตกต่างของโรงเรือนโรงเรือนก็จะจัดการเยอะขึ้นตรงการผสมเกสรคุณปลูกกี่ต้นคุณต้องเดินทุกต้น
ไม่เคย
แล้วเดินคนผสมทำยังไงอะคะ
ลูกจะไม่สมบูรณ์
ผสมเกสรก็เอาเกสรตัวผู้ที่มันอยู่ที่ลำต้นนะคะเด็ดมาเลย
เด็ดมา
แล้วก็ไป
แต้ม
แต้มไปที่ดอกตัวเมีย
แต้มได้เลย บางคนอาจจะใช้พู่กันแต่ที่สวนเราใช้มือ
แต่มันทั่วไปเขาไม่ค่อยใช้หรอกมันช้าพู่กันอะ
แรงงานมือ
เอามือจิ้มลงไปเลยค่ะจิ้มให้ชนกัน
ดอกหนึ่งก็ ให้ป้ายอะค่ะแต้ม
ต้องแกะกลีบดอกไหมครับ
แกะค่ะเดี๋ยวมันเข้าไปไม่ได้
แกะให้ มันจะมีเหมือนเป็นเกสรแล้วเนาะ
เพราะว่ากลีบดอกมันจะทำให้ตัวเกสรมันเข้าไปไม่ได้นะ
แวบทีเดียวเลย ไม่ยากค่ะ
ผสมกี่ครั้งครับครั้งเดียว
ครั้งเดียวค่ะ
ครั้งเดียวแต่เพียงแค่ว่าบางต้นจะไม่พร้อมกันทุกวันเนาะวันต่อมาเราก็ต้องมาทำต่อ
ก็คือผสมหนึ่งดอกเนี่ยคือครั้งเดียวเลย
ค่ะ
ครั้งเดียวครั้งเดียว เพราะเราไว้ตั้งต้นละ3ลูกใช่ไหมคะ
อืม
พอหลังจากที่เราไว้ต้นละ3ลูกเสร็จ
คัดลูกที่สมบูรณ์
คราวนี้เราก็มาดูต้น ลูกที่สมบูรณ์ หลังจากที่เราผสมแล้วอ่ะ มันก็ประมาณไข่ไก่ไหม
ไข่ไก่
ประมาณไข่ไก่อะค่ะ
ได้แล้วต่อมาก็แขวนลูกไว้คัดแล้วก็แขวน
ก็มาคัดนะคะ พอคัดลูกเสร็จเราก็จะแขวนลูกเพราะว่าเมลอนมันหนักค่ะ
ดูแล